อู้ พูด สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมายามตุ่มนะครับ พี่น้อง ใส่ ตุ่มหลังวันนี้แหละครับหลังเดียว ใส่เหยื่อปลวกครับ มื้อนี้ก็ต้องการแต่ปลาขะแยงครับ บางทีก็ ใส่มดแดงปลากดก็บ่ หามดแดงก็บ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิใส่เหยื่อปลวกแหละ สิมาย่อให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้อง นะไปชมไปลุ้นนำกันเด้อ โอ้เกลี้ยงอยู่ อู้ อู้ ถืกคักถืกแน่แต่พี่น้อง โอ้ โอ้ถืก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  ปลาท่วมคุ้มเลยครับพี่น้อง โอ้ ถืกหนักแห้ง ปลา มีแต่ปลาขะแยงอ้อยต่อยเลยครับพี่น้อง นี่ ท่วม คุ้มเลยครับพี่น้อง โอ้ เขาท่าเขาท่า ถืออีหลีเริ่มมือนี่ ใส่เหยื่อปวกเด้อครับพี่น้อง นี่ผมก็เอาปวกมาใส่ครับ ไป เท ให้เบิ่งอยู่บ้านเด้อ ไปเบิ่งกันอยู่บ้าน ถือว่าถือยางขนาดหนักเลยครับมือนี้ ลุ้นกันอยู่บ้านอีก หนัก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  ถือคักถือแน่มือนี่ อู้ เสือกมันน้อยแล้วมันเจ็บบา ถืออีหลีเลยมือนี่ อู้ พูด โอ้ถือว่าปลาดุก โอ้ติดมันตุ่มลายอยู่ โอ้โย่มวนคัก โอ้น่ะ เด้อไปตุ่มเด้อถึงปลาตุ่มครับ ตุ่มเนื้อพี่น้องปลาขยงปลากด วันนี้ก็ ยามตุ่มมากกับหมานอยู่ครับพี่น้องหมานหลาย นี่ พี่น้องในเบิ้งในชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ป๋าแยวบ้านทุ่งน้ำในเด้อ ซับคาซับตะไคร้ กดติดตามพี่น้อง ได้เบิ้งได้ชมแล้วก็ กด แชร์ไว้ดนๆนำแน่ครับพี่น้องครับ เอาลาพี่น้องเพียงแค่นี้เด้อ ครับเฮียสวัสดีครับ